แล้วตีฟูอ่ะ
ใช่
นุ่มมาก
งานมันโคตรสวยอะเวลาตีฟูมา มันอบฟูนุ่มมากนะคะ โอนยอดเรียบร้อยแล้วพี่พี่สรัญญาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
น่ารักที่สุดนะคะ เนี่ยหนูก็พยายามแบบว่าให้น้องไปแบบไปแอบส่องนะตรงโซนตีฟูอะ
หุยหุยหุย
<laughs> เวลาตีฟูกันมาแล้วแบบงานประมาณไหนไปให้น้องแอบส่องแอบถ่ายมาให้ลูกค้าดูเผื่อลูกค้าจะได้แบบเห็นว่า คือเข้าใจไหมลูกค้าว่ามันคนละ feel กันอะบางทีมันออกจากกระสอบมามันอาจจะแบบว่างานขนมันแฟบมันแบนมันยู่ยี่ลูกค้าอาจจะมองว่างานมันอาจจะไม่ค่อยสวย แต่พอได้ตีฟูแล้วอะมันมันเห็นตัวอย่างงานชัดเจนมากขึ้นอะเนาะลูกค้าว่างานมันแบบทรงมันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยดูดิ มาลูกค้า มาแล้วสเวตเตอร์ขนนุ่มนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวให้น้องมอสขึ้นรหัสแล้วก็ขึ้นราคามาให้อีกทีหนึ่งนะคะ งานน่ารักหนูบอกเลยว่าขนนุ่มเป็นอะไรที่แบบว่า โอ้โห งานแบบสวยๆอะละมุนมาก เหมือนที่น้องไมค์บอกว่ายิ่งอบตีฟูมา งานมันยิ่งแบบว้าวอะว้าวซ่ามาก นะคะ อุ๊ยมันมีแบบว่า
อุ้ยมีผ่าหน้าด้วยอ่ะ
อุ๊ยผ่าหน้าสวยมากไมค์แป๊บนึงแป๊บนึงรอรอพี่ก่อน พี่พี่หากระดุมก่อนมาขั้นลูกกัน นะ ลูกค้ารอแป๊บนึงนะ ตัวนี้ราคาไม่มีโปรเนาะ โอเคอ่ะตัวนี้นะ ลูกค้าราคา สองพันห้าร้อย บาท
อุ้ย
น่ารักมาก
สีหวานเวอร์
สีฟ้ากับสีชมพู ดูดิ สเวตเตอร์ขนนุ่มลูกค้า มันเป็นชื่อรายการสเวตเตอร์ขนนุ่มก็จริงแต่ว่ามันก็มีติดแบบผ่าหน้าปนไปบ้างนะ
พี่พิงสองพันห้าใช่ไหม
ใช่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะ งาน สี่สิบห้า กิโลนะ ขึ้นไม้ให้พี่หน่อย พี่พาดไว้ให้
พี่พิงเขาอยากให้
อะไรนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวดูได้เลยนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้นะ สองพันห้าร้อย ผ้าคันไหมคะ ไม่คันเลยพี่
นุ่มมาก
จับให้ดู เอามาซูมหน้ากล้องให้ดู
เนี่ย หนูอยากให้ลูกค้าเห็นแบบตาเนื้อเนื้อเลย
นุ่ม นุ่มมากพี่ งานผ้านุ่มๆอย่างนี้เลยนะคะ ผ้านุ่มๆแบบนี้เลยตัวนี้ ถ้าเจอคันเดี๋ยวหนูบอก แต่หนูยังไม่เจอ หนูจะบอกให้เลย ถ้าเจอ ถ้าเจอบอกพี่นะ อุ๊ยอุ๊ย มันอ้อรอมากเลยลูกค้า ดูดิ สองพันห้าร้อย บาท อันนี้ขึ้นไม้เลย นี่ที่แพทพาดไว้ขึ้นได้เลย
มีแบบเป็นเดท
เออ มันจะค้าปนไปลูกค้า มันเป็นชื่อรายการสเวตเตอร์ก็จริงนะ แต่ว่ามันจะมีแบบผ่าหน้าไปด้วยนะ
ใช่
ค้าปนไปหรือแล้วแต่กระสอบ อันนี้ต้องไปลุ้นกันเองอีกทีนะคะ ลูกค้าอาจจะแล้วแต่กระสอบ แต่ว่ามันถ้ามีหนูก็มันน่าจะมีติดไปบ้างอะกระสอบอื่นอะเนาะ เดี๋ยวดูดิ โคตรสวยเลยอะลูกค้า งานน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย มันจะค้ารวมทรงนี่มีแบบว่าทรงคอเต่าแบบนี้ไปด้วย ขนนุ่มนะคะ ลูกค้าขาขนนุ่มๆเลย ถ้าเจอตัวคันแจ้งพี่นะ พี่จะให้ลูกค้าดู
ใช่
ถ้าเจอตัวคันแต่ว่าตัวตัวเนี้ยพี่มันตามชื่อรายการอะสเวตเตอร์ขนนุ่ม มันนุ่มจริงนะคะ ลูกค้าขาราคาดีด้วย อุ้ยอันนี้แบบสไตล์แฟชั่น
อ่าแอบแอบแซบ
เขาใส่ไงวะไม้จับแขนให้หน่อย
เป็นแบบ
อ่ ใช่ปะ
ใช่
เนี่ยประมาณเนี้ยลูกค้า
เหมือนแบบอันเนี้ยเป็นสายเดี่ยวอะ
เออแบบแฟชั่นอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะอันนี้ โอ้โห งานน่ารักอะอุ้ยน้องเป็ด น่ารักมาก ลูกค้าแล้วไซส์ดีด้วยนะตัวนี้นะรีวิวหนูจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมแป๊บหนึ่ง ขออนุญาต คัดไว้ให้น้องขึ้นไม้หน่อย สวยๆทั้งนั้น นะคะลูกค้าอุ้ยสีม่วงสไตล์ขอบ
ใช่ไหม
อันนี้ได้
เมื่อกี้มันช็อตปะ
สีดำก็สวย
ทำไมกูโดนแขนมือ
ใช่ขนนุ่มอ่ะบางทีอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไฟฟ้าสถิตเหรอ
เออไฟฟ้าสถิต
เฮ้ย
มันชอบไฟฟ้าสถิตนิดนึงพวกงานขนนุ่มอย่างเงี้ยลูกค้า
โอ้ย
เอ้ยอันนี้น่ารักมากอ่ะสี่สิบห้ากิโลขออนุญาตข้างล่างล่วง
นี่พี่พิงค์ต้องเจอตัวหนู
อะไร
ดู
ว้าวน่ารักมากสีม่วง นะลูกค้า ขอรหัส ซี เอฟ ลูกรีวิวหน่อยค่ะ งองูศูนย์แปดลูกค้ามีติดแบบไซส์เล็กด้วย
เนี่ยอาจไปแต่งอย่างเงี้ยก็ได้นะ
งองูศูนย์แปด
เก๋ๆ
นะคะอันนี้เขาก็ใส่ริบบิ้น
ใช่
งองูศูนย์แปดส่งฟรี สองพันห้าร้อย เอาสิพี่งานสวย นะคะน่ารักมากลูกใหม่รหัส ซี เอฟ งองู ศูนย์เก้า
งองูศูนย์เก้ามาได้เลยนะ
รีวิวโซเอาค่ะ ใครจะเอาลูกใหม่งองูศูนย์เก้าแม่ งองูศูนย์เก้ามาเลยหุยสวยว่ะสวยสวยกระทืบเท้าแล้ว เนี่ยดูดิแอบโชว์อีกรอบ โชว์แล้วโชว์อีกด้วยวางไม่ลง งานสวยมากแม่ตัวเนี้ยอย่าพลาดเด้องานสวยเอาไปเลยลูกค้า
นี
ตุนไป่เลย
กิมมิก
งานหัวใจเออเลิศนะคะ
แต่งแบบ แบนแบนหนึ่ง
เนี่ยอุ้ยอันนี้สวยโคตรสวยเลยลูกค้า เดี๋ยวหนูรันให้ดูอีกรอบในลาวนะน้องคัดแบบบางส่วนขึ้นบนราวให้แล้วนะคะลูกค้าค่ะใครจะรับลูกใหม่งองูศูนย์เก้า
โอ้ยตัวน้อง
งองูศูนย์เก้าราคาดี สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
โอ้ยน่ารัก
น่ารักมากอุ้ยอันนี้เป็นอะไรนะ tiger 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 นะในเรื่องภูลูกค้าหากระดุมไม่เจอแล้วหนึ่ง
ทิกเกอร์
ไม่รู้กระดุมอยู่ไหน
แม่เสือขาว
แต่ว่างานน่ารักดูดิ งานแบบว่าลูกคุณหนูเวอร์มากตัวนี้ ลูกคุณหนูมากแม่ดูดิงองูศูนย์เก้า สองพันห้าร้อยบาทนะคะพี่มีงานไหมพรมสวมหัวล้วนป้าย เค ซี ไหมไม่มีเลยค่ะลูกค้าค่ะป้ายนี้ไม่มีเลย
พึ่ง
อุ้ย อันนี้เวอร์มาก เวอร์มากบอกเลย
แม่เสือสาว
งานแบบว่าสวยอะลูกค้าเอาจริง ผ้าคันยังไม่เจอนะคะ
อุ้ย มีติดแบบเป็นกั๊กอะ แขนกุดเหรอ
อุ๊ยแต่เก๋อะเป็นงานแขนกุดแบบ oversize หน่อยอย่างเงี้ยลูกค้าน่ารักมากนะ น่ารักมากไหมพรมสวมหัวหนูอะพี่หนูของหนูมันจะมีเอ่องาน blue นะที่หนูเพิ่งเปิดไปในไลฟ์นี้เลยคลิปแรกถ้าปิดไลฟ์ไปพี่พี่ไปลองแบบว่าดูหน้าเพจก็ได้เผื่อพี่ถูกใจนะของหนูก็สวยนะหนูบอกเลยไปไปไล่ดูก่อนได้รอดูย้อนดูได้เลยนะคะอุ้ยงานมันแบบถูกใจฉันมากเลย
ลูกแรก
ตอนแรกอะก็แบบว่าเห็นข้างกระสอบคิดว่าลายน่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่พอเปิดมาเอ้าน้องซ่อนอยู่ข้างในนะดูสิ สวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้า ตัวนี้ สองพันห้าร้อย ราคาคุ้มค่ามาก นะคะขนขนแบบว่าคันๆยังไม่เจอ นะคะลูกค้าขาถ้าถ้าเอาจริงๆตัวนี้มันเป็นรายการแบบว่าขนนุ่มอะเนาะ ต่อให้มันจะติดคันมันก็หลุดไปแค่ไม่กี่ตัวค่ะตัวสองตัวประมาณนั้นลูกค้าแต่ว่าหนูเปิดมาหนูยังไม่เคยเจอนะเพราะว่าส่วนใหญ่พวกผ้าคันๆมันจะเป็นแบบผ้าวูเขาก็จะแยกรายการไปเลย งานผ้าวูอะลูกค้าแต่นี้คือเราก็จะเป็นรายการแบบขนนุ่มมาให้เลยนะคะลูกค้าขาน่ารักมาก โชว์กันแบบว่า
สีม่วงก็คือสีม่วงจ๋า
อุ้ย อุ้ย เกิดอุบัติเหตุลูกดิ้นกลางไลฟ์
ตกใจ
<laughs> ตกใจเหมือนกันอยู่ดีถีบเฉยอ่ะนี่เนี่ยอย่างเงี้ยคุณผู้ชายก็ใส่ได้นะโอปป้ามากแม่เท่อะเกาหลีก็ใจเวอร์นะคะตัวนี้สี่สิบห้ากิโล สองพันห้าร้อย บาทราคาดีๆถูกถูกเลยลูกค้าค่ะ
เครื่องเนี้ยไลฟ์สด
ใช่
โอ้
<laughs> น้องช่วยนะคะนี่ในราว อุ้ยหยิบกลุ่มสีเออหยิบมาเป็นกลุ่มก็ได้ให้ลูกค้าดูแบบ ดูดิมันฟูมันสวยมากอะลูกค้าจับอบนะบอกเลยใครที่แบบว่าสั่งงานนี้แล้วอยากจะให้เราแบบอบให้ด้วยอย่างเงี้ยลูกค้าแจ้งหลังบ้านได้เลยนะแจ้งน้องได้เลยว่าพี่ขออบด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวชำระยอดแล้วก็ลงคิวกันไว้ลูกค้าค่ะแล้วเราก็จะทยอยจัดส่งให้ลูกคุณดุมากอะตัวนั้นอะ น่ารักมาก เนี่ยลูกค้าดูงานได้ชายได้หญิงได้ตัวนี้นะ
อันเล็ก
อุ้ยทิกเกอร์น่ารัก
อันนี้เหมือนแบรนด์แบรนด์หนึ่ง แบบแบงแบง ดูละ
ช่วงนี้นะลูกค้า ต้องบอกว่า หนูเสียงหนูไปอีกอีกรอบนึงหายแล้วก็มาอีกแล้วต้องบอกว่าช่วงเนี้ยหนูเห็นใน TikTok อ่ะ เขาไลฟ์กันทีอ่ะแบบจะเป็นพวกงานประมาณเนี้ยแล้วก็งานไหมพรมสวมหัว ไหมพรมผ่าหน้างานขนนุ่มงานคริสต์มาสช่วงนี้หนูเลื่อนผ่านไลฟ์สดจะเจอแต่แบบพวกนี้เลยนะคะตีฟูใช่ไหมพี่ตีฟูเราเคยมีเลสใส่ในนี้ปะไม่
ฮะ
ด้านข้างเราเคยมีเลสตีฟูใส่ไว้ปะ
เหมือน ลูก
มันสองร้อยห้าสิบ
ใช่
สี่สิบห้ากิโลนะคะลูกค้าขาสี่สิบห้ากิโลสองร้อยห้าสิบแต่เราไม่เคยใส่ใช่ปะเผื่ออยากขึ้นให้ลูกค้าดู
ไม่เคย เดี๋ยวเอามาขายแบบ ตลาด
วันหลังวันหลังนะคะสี่สิบห้ากิโลตีฟูก็จะอยู่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะลูกค้าขา เรทราคานั้นเลย อ่ะ เหลืออะไร